รัฐบาลแจกคนละ 15,000 บาท บัตรคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 26 มีนาคม 2563 มาติดตามข่าวนี้ครับกรณีรัฐบาลจะ ให้กระทรวงการคลังเปิดเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้วันที่ 28 มีนาคมนี้นะครับรับเงิน เดือนละ 5,000 3 เดือนเริ่มรับเมษายนเป็นต้นไปนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสินเชื่อพิเศษนะครับยืดจ่ายภาษีทุกประเภท เพื่อ ช่วย กรณี ว่างงาน จาก มาตรการ ปิดชั่วคราวเพื่อป้องกันโรคนะครับโควิดนะครับ ปิดสถานบริการชั่วคราวนะครับ ซึ่งมาตรการต่างๆที่ออกมาหากไม่ไหวก็เสนอมาตรการต่อเนื่องไป มากกว่า 3 เดือนนี้นะครับก็ได้นะครับ ซึ่งผู้ที่จะลงทะเบียนรับเงินมีสิทธิ์รับเงินก็เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพ แรงงานนอกระบบประกันสังคมนะครับซึ่งประกอบอาชีพอิสระรับจ้างทั่วไปลูกจ้างชั่วคราวนะครับ แรงงานนอกระบบประกันสังคมที่มี นายจ้างหรือไม่มีนายจ้างถาวรก็ได้จ้างเป็นครั้งคราวก็นะครับ ก็ มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเดือนละ 5,000 3 เดือนเป็น 15,000 พอดีแต่ปรากฏว่ามีข้อความจากธนาคารระบุ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ แล้วก็เกษตรกรและผู้สูงอายุที่รับเบี้ยคนชราไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนะครับ ดูนะครับ ธนาคารมีข้อความระบุตามนี้นะครับ ตามป้ายนี้ครับ นะครับนี่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวนี้จาก Nation TV นะครับ nationtv.tv นะครับซึ่งเขาลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 มีนาคม 2563 ใครอยากอ่านข่าวนี้อย่างละเอียดกว่า ช่องเราเอามานำเสนอก็เข้าไปอ่าน ได้ที่เว็บไซต์ nationtv.tv ตามหัวข้อข่าวนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ